ด้วยความเคารพครับสันจ้าผู้ใหญ่ใจดีละ อันแพ้ ครับแพ้กระไห้ชนะกระไห้กับขอบพระคุณ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับนะครับท่านนายก ทองดีมังคุณนะครับกับขอบพระคุณท่าน คนใหญ่ผู้ละร้อยเด้อลูกมื้อนี้เอาร้อยซะก่อน แต่ชนะให้ทั้งสองอ่ะละ ยก สุดท้ายเรียบละ
เทียบเทียบเทียบ
ว่าครับอดีตหัวหน้าค่ายนะครับท่าน นายกทองดีมังคุณ นะครับ ท่านเคยทำมวย นะครับจากวิเชียรโอ้ มาเป็นยังไงบันนี้นะ โอ้เสียงดังแม่ ปาดโทปาดโท
ก้อนเมฆคู่ไว้ก้อนเมฆหยิบคู่ไว้ ไม่ต้องเอามาแล้ว
ว้า แต่สูงอีกอ่ะ เอา บักลา ไปยัง กระจับดีพัง ตี เจ้าละเจ้า
ก้อนเมฆ
เว้ย เจ้าเจ้าเร็วเร็ว
วนออกวนออกก้อนเมฆวนออกก้อนเมฆ ก้อนเมฆวนออกก้อนเมฆ
หยุด ขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่นี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ครับอนุญาตเรียนเชิญอย่าเพิ่งลงนะลูกอย่าเพิ่งลง นี่ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายก อาจารย์บนขอนอยู่ครับ ครับขอบพระคุณครับท่านนายกทองดีมงคล ครับท่านในรางวัลกับลูกหลานอดีตท่านก็เคยทำมวยครับ มวยหญิงของท่านก็ ต่อยดีทุกตัวบางนั้นครับเอาครับถ่ายภาพครับถ่ายภาพไว้เลย โอ้ ครับผมอ่ะเดี๋ยวพื้นเดียวให้พ่อตั้งกล้องก่อน สมเป็นนายก ผู้ขาก็อยู่เลขาสภาบ่ได้อยู่เลขานายกดอก ครับผม
ลงทางพูดลงทางพูด
ครับต่อไปท่านจะได้ชมมวย คู่นำรายการของค่ำคืนวันนี้